ไป๋จูเหวินตอนที่276 หมัดนิทรา เห็นเกียจคร้านลุกขึ้นมาทั้งหยงเว่ยทั้งเกียจคร้านก็เอาแต่จ้องตากันไปมา พักเดียวเกียจคร้านก็นอนหลับไปทั้งที่ยืนแบบนั้น ทำเอาหยงเว่ยพูดอะไรไม่ออกจนปล่อยทั้งห้องโถงเงียบไปหลายอึดใจ โจมตีเลยสิ ริษยาพูดด้วยท่าที่รำคายอ เห็นทั้งหยงเว่ยทั้งเกียจคร้านเอาแต่นิ่งไม่ขยับทำเอานางหงุดหงิดไม่น้อย ฟุบ ดาบของหยงเว่ยพุ่งไปออกไปหมายจะแทงร่างของเกียจคร้าน แต่ร่างของมันกลับเอียงวูบราวคนวูบหลับจนสามารถหลบการโจมตีของหยงเว่ยไปได้อย่างง่ายดาย ไอ้เจ้านี้ หยงเว่ยพูดพลางมองท่วงท่าของเกียจคร้าน มันหลบหลีกท่าโจมตีของหยงเว่ยได้โดยไม่ต้องลืมตาเสียด้วยซ้ำ หรือว่ามันจะเป็นผู้ใช้เนตรจิตเหมือนไป๋จูเหวิน ฟุบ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 หยงเว่ยอยากลองให้รู้แน่เลยเอามีดของริษยาออกมา แม้มันจะไม่ใช่ธาตุลมแต่ก็สามารถใช้พลังมันควบคุมลมได้ในระดับหนึ่ง การบังคับมีดเหมือนที่ริษยาทำก็พอเป็นไปได้ แต่หยงเว่ยไม่สามารถบังคับให้แม่นยำได้เหมือนริษยา แต่แค่บังคับให้มันบินไปบินมารอบๆตัวเกียจคร้านนั้นยังพอทำได้ ฟื้อวอ มีดที่บินไปมารอบๆตัวเกียจคร้านไม่ทำให้เกียจคร้านลืมตาตื่นแต่อย่างไร ทันทีที่มีดเข้ามาโจมตีมันก็เพียงขยับตัวเล็กน้อยก็สามารถหลบหลีกการโจมตีของมีดบินได้อย่างง่ายดาย ทำให้หยงเว่ยค่อนข้างมั่นใจทีเดียวว่าเกียจคร้านใช้เนตรจิตเหมือนที่ไป๋จูเหวินใช้ เพราะไม่ว่าจะโจมตีจากทิศทางไหนมันก็สามารถหลบได้หมดอย่างไม่มีปัญหา ฟุบ หยงเว่ยกัดฟันกรอดคว้าดาบเข้าไปโจมตีระยะใกล้แทน อ้าววอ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 เกียจคร้านส่งเสียงหาวออกมาก่อนจะพลิกตัวครั้งหนึ่ง เพียงแต่คราวนี้มันไม่ได้หลบเพียงอย่างเดียว มันยังพลิกเอาศอกกระแทกเข้ากลางท้ายทอยหยงเว่ยที่ตรงเข้ามาฟันมันอีกต่างหาก ปัก ศอกของเกียจคร้านกระแทกเข้ากลางท้ายทอยอย่างแม่นยำจนเกราะมรกตของหยงเว่ยแตกกระจาย ผลัก หลังจากโดนศอกจนหน้าขบำหยงเว่ยก็หน้าทิ่มเข้าไปหาเข่าของเกียจคร้านทันทีจนเข่าของมันกระแทกเข้าที่คอหอยอย่างจัง ทำให้ตอนนี้มันโดนทั้งศอกและเข่าบดเข้าหากันอย่างแรงจนเกราะมรกตที่ป้องกันร่างของมันเอารับไม่ไหว อากก หยงเว่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่คนที่ลงมือโจมตีกลับยังหลับได้หน้าตาเฉย ทำให้หยงเว่ยเรียกเอาเสามรกตออกมาแทงร่างของเกียจคร้านแต่มันก็เอียงตัวหลบอย่างง่ายดายเช่นเคย เพียงแต่หยงเว่ยก็ยังพอแกะเอาร่างของตัวเองออกมาได้ เจ้านี่ไม่สมกับเป็นโทสะเลยนะ เกียจคร้านว่าพลางนอนลงกับพื้นด้วยท่าที่ง่วงนอนเช่นเดิม ปกติโทสะจะโจมตีออกมาด้วยความดุดันและรุนแรง ผสมกับเกราะมรกตที่หนาหนักและดาบมรกตที่แข็งกร้าวจะสร้างวิชาดาบที่ดุดันรุนแรงจนน่าขนลุก แม้แต่เกียจคร้านก็ยังผวาเมื่อเจอกับโทสะแต่เจ้าของร่างนี้กลับไม่สามารถปลุกพลังของโทสะออกมาใช้ได้ แถมยังเน้นกระบวนท่าซับซ้อนไม่บ้าพลังให้สมกับเป็นโทสะเลย เรื่องของข้า หยงเว่ยว่าพลางสร้างโซ่มรกตขึ้นมาเพื่อต่อเข้ากับด้ามของดาบมรกต วิชาที่มันได้มาจากเฒ่าประทับสวรรค์เป็นยอดวิชาที่ซับซ้อนอย่างที่เกียจคร้านเดาเอาไว้ไม่มีผิด เพียงแต่มันไม่เหมาะกับความสามารถของโทสะเลยจริงๆ ตูม หยงเว่ยฟาดดาบลงมาพร้อมเหวี่ยงโซ่ออกไปด้วย ทำให้ดาบลอยหรือเข้าไปใส่จุดที่เกียจคร้านนอนอยู่ แต่พริบตาเดียวเกียจคร้านก็กลิ้งเข้ามาอยู่ใต้เท้าของหยงเว่ยเสียแล้วยังไม่ทันจะได้ดึงดาบกลับมาเท้าของเกียจคร้านก็พุ่งวาบเข้าหาใบหน้าของหยงเว่ย แต่แทนที่จะเตะมันกลับพันคอของหยงเว่ยเอาไว้ หมับ ร่างของเกียจคร้านรัดแขนของหยงเว่ยเอาไว้ ส่วนเท้าของมันล็อกคอของหยงเว่ยเอาไว้ทำให้ตอนนี้แขนมรกตของหยงเว่ยโดนเกียจคร้านล็อกเอาไว้จนขยับไม่ได้ อีก แรงของเกียจคร้านเยอะจนน่าตกใจแขนที่สร้างจากมรกตขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย นี่ถ้าหากเป็นแขนจริงคงโดนหักไปแล้วแน่ๆ กรอป.แขนมรกตของหยงเว่ยแอตกออกช้าๆด้วยแรงรัดของเกียจคร้าน ไอ้เจ้านี่มันกอดแขนของหยงเว่ยเอาไว้ไม่ยอมปล่อยเลย ตุบ โชคดีที่เป็นแขนมรกตทำให้หยงเว่ยสามารถสอละทิ้งไปได้ในทันที หากเป็นแขนจริงก็คงโดนหักทิ้งไปแล้ว เปรี้ยงขณะที่เกียจคร้านกำลังกอดแขนของหยงเว่ยต่างหมอนข้างอยู่นั้น อยู่ๆดาบมรกตที่หยงเว่ยยังไม่ได้ดึงกลับมาก็เหวี่ยงวาบเข้าใส่ร่างของหยงเว่ยเข้าอย่างจัง ด้วยความคมจนน่าขนลุกของดาบมรกตทำให้เกราะของหยงเว่ยแตกกระจายพร้อมรอยบาดลึกที่อกของหยงเว่ย อากก หยงเว่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ไอ้เจ้าเกียจคร้านมันเอาโซ่ที่ติดอยู่กับดาบมรกตมาเหวี่ยงใส่เอาดื้อๆเลย ไม่นึกเลยว่าจะต้องเจอคมของดาบมรกตด้วยตัวเอง วูบ เกราะมรกตของหยงเว่ยซ่อมแซมตัวเองในทันทีพร้อมสร้างแขนมรกตขึ้นใหม่ คิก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 เป็นไงล่ะ ริษยาหัวเราะพลางมองท่าที่ทุลักทุเลของหยงเว่ยด้วยนำเสียงชอบอกชอบใจ คราวก่อนเจ้าเอาชนะข้าได้เพราะข้าบาดเจ็บหรอกนะ ริษยาหัวเราะออกมาไม่หยุดคราวก่อนนางแพ้ให้หยงเว่ยเพราะสภาพร่างกายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงอยู่แล้ว หากตอนนั้นสภาพของนางเต็มร้อยรับรองว่าหยงเว่ยได้ตายไปเป็น10รอบแล้ว เงียบหน้า หยงเว่ยตัดโซ่มรกตออก ก่อนจะหยิบดาบมรกตมาถือดูเหมือนการทุ่มบ่ามอโจมตีใส่เกียจคร้านจะไม่ส่งผลดีเลย แต่หากไม่โจมตีมันเกียจคร้านก็ไม่โจมตีกลับเช่นกัน ทำให้หยงเว่ยมีเวลาพอที่จะรักษาตัวเองในขณะที่มันกำลังนอนและใช้แขนของหยงเว่ยแทนหมอนข้างอยู่แบบนี้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไปซะเกียจคร้านมันไม่ชอบไล่ตามศัตรูหรอกนะ โทสะหัวเราะพลางมองหยงเว่ยในสภาพยับเยินอย่างสมเพชทำเอาหยงเว่ยได้แต่กัดฟันกรอด หากปล่อยให้โทสะครอบงำร่างมันคงต่อสู้ได้ดีกว่านี้แน่ๆ พอหรือบอ อยู่ๆพลังมารในร่างของหยงเว่ยก็พุ่งพอร่านขึ้นมา พร้อมไอสีดำที่ลอยออกมารอบๆตัวของหยงเว่ย เคล็ดผนึกมารไม่ใช่แค่ช่วยให้หยงเว่ยสามารถผนึกมารเอาไว้ในร่างได้เท่านั้น แต่มันยังช่วยให้หยงเว่ยใช้พลังมารของมารในร่างได้ในระดับหนึ่งโดยไม่ถูกครอบงำด้วย ตูม ดาบมรกตของหยงเว่ยฟันใส่ร่างของเกียจคร้านเต็มแรง ทำเอาเกียจคร้านต้องพลิกตัวหลบมากกว่าเดิมเพราะพลังมารที่เคลือบอยู่บนดาบนั้นรุนแรงไม่น้อยเลย โทสะ เกียจคร้านมองหยงเว่ยด้วยท่าที่ประหลาดใจ มันยอมให้โทสะครองร่างแล้วงั้นหรือ ตูม หยงเว่ยเปลี่ยนวิถีดาบหันมาโจมตีใส่เกียจคร้านที่เพิ่งกลิ้งหลบไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง เครัง ในที่สุดเกียจคร้านก็หลบอย่างเดียวไม่ไหวอีกแล้ว มือของมันหยิบไม้เท้าขึ้นมาป้องกันดาบมรกตเอาไว้ แม้ในความเป็นจริงแล้วไม้เท้าที่ทำจากไม้ไผ่ไม่ควรป้องกันดาบมรกตได้ แต่เพราะไม้เท้าดังกล่าวเป็นไม้เท้าที่มีจิตมารของเกียจคร้านแฝงอยู่ทำให้สามารถป้องกันดาบมรกตได้โดยไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างไร หยงเว่ยยิ้มออกมาพลางส่งไอสีดำผ่านไม้เท้าเข้าไปในร่างของเกียจคร้าน ทันทีที่ไอสีดำนั่นสัมผัสร่างของเกียจคร้านพลังมารในร่างของเกียจคร้านก็ราวกับถูกดูดเข้าไปในร่างของหยงเว่ยแทน มันตรงข้ามกับวิชาเทวปราบมารอย่างมาก เพราะแทนที่จะขับไล่ทำลายกลับกลายเป็นดูดเข้ามาในร่างของตนเสียอย่างนั้น เปรี้ยง เกียจคร้านส่งแรงกระแทกดาบของหยงเว่ยออกพลางควงไม้เท้าอย่างรวดเร็วเพื่อฟาดใส่ร่างของหยงเว่ย แต่เพราะเกราะมรกตของหยงเว่ยหนากว่าก่อนหน้านี้มากทำให้ไม้เท้าฟาดได้แค่เกราะข้างนอกเท่านั้น บ้าเอ้ยแบบนี้มันยุ่งยากเกินไปแล้ว เกียจคร้านบ่นพลางถอยออกไปจากระยะโจมตีของหยงเว่ย จะใช้พลังธาตุตัวมันก็เป็นธาตุนำเสียอีก เสียเปรียบธาตุของหยงเว่ยไม่น้อยเลย เปรี้ยง หยงเว่ยไม่ปล่อยให้เกียจคร้านได้จังหวะพัก มันพุ่งเข้าโจมตีด้วยดาบที่แฝงพลังของโทสะเอาไว้ทันที นิ้ว ในที่สุดดาบของหยงเว่ยก็เรียกเลือดจากกร่างของเกียจคร้านได้ แต่เลือดของเกียจคร้านกลับไม่ไหลออกมาจากแผลเสียอย่างนั้น แม้แต่เลือดก็ขี้เกียจไหลงั้นเหรอ หยงเว่ยถามพลางมองบาดแผลของเกียจคร้าน แม้จะโดนฟันจนเนื้อเปิดแต่เลือดกลับไม่ไหลออกมา ท่าทางจะเพราะพลังธาตุนำของมันกระมัง และหากมองดีๆบาดแผลของมันก็เริ่มสอมันตัวแล้วด้วย เปรี้ยง ดาบของหยงเว่ยไม่หยุดฟาดเท่านั้น เกียจคร้านนั้นมีทักษะหลบหลีกที่ดีมาก แถมมันยังใช้ธาตุนำรักษาตัวเองอีก หากปล่อยให้มันได้จังหวะหลบละก็ที่โจมตีมาทั้งหมดมีหวังเสียเปล่าแน่ๆ ตูม ร่างของเกียจคร้านโดนอันจนกระแทกเข้ากับกำแพงด้านหลัง ความจริงมันสมควรหนีแล้วแต่ไม่ทราบทำไมเกียจคร้านถึงขี้เกียจหนีขึ้นมาเฉยๆ ฉี่ ดาบมรกตแทงทะลุท้องของเกียจคร้านทำเอาเกียจคร้านกระอักเลือดออกมา บาดแผลใหญ่ขนาดนี้วิชาธาตุนำไม่สามารถรักษาได้หรอก โดนสักทีนะ หยงเว่ยพูดพลางยิ้มออกมาด้วยความสะใจ ก่อนที่หยงเว่ยจะเริ่มหัวเราะออกมา ตายตายซะ หยงเว่ยคำรามพลางถีบเข้าที่ด้ามของดาบมรกตเพื่อซ้อมแผลของเกียจคร้านท่าทางหยงเว่ยตอนนี้ไม่ปกติเอาเสียเลย หรือมันจะใช้พลังของโทสะมากเกินไป ตูม หยงเว่ยต่อยกหน้าของตัวเองพลางปล่อยไอสีดำของเคล็ดวิชาผนึกมารออกมา แฮก แฮก หยงเว่ยหายใจเข้าลึกๆพลางกดจิตมารของโทสะเอาไว้ เมื่อครู่มันเผลอปล่อยอารมณ์มากเกินไป แม้จะได้วิชาผนึกมารเข้ามาช่วยควบคุม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคุมได้ทั้งหมด การเปิดใช้พลังของโทสะนั้นไม่ต่างจากยอมให้โทสะถือเชือกในเกมชักเกย่อเลย หากหยงเว่ยพลาดร่างก็อาจจะโดนโทสะครองไปก็ได้ แต่ยังโชคดีที่ใช้พลังไม่นานหยงเว่ยเลยสามารถหยุดโทสะเอาไว้ได้อยู่ แต่ หลังจากนี้หากมันต้องใช้พลังของโทสะอีกอาจจะไม่ง่ายแบบนี้แล้วก็ได้ เครั้ง เมื่อหยงเว่ยได้สติดาบมรกตและไม้เท้าไม้ไผ่ก็ตกลงมาบนพื้น ท่าทางเกียจคร้านจะสลายไปแล้ว วูบ หยงเว่ยหยิบเอาไม้เท้าขึ้นมาถือ พลางดูดเอาพลังมารของเกียจคร้านเข้าไปในร่าง พร้อมเก็บดาบมรกตเข้าไปในมิติ ตึง ร่างของหยงเวียนนอนลงกับพื้นทันทีที่เกียจคร้านโดนดูดเข้าไปในร่าง พริบตานั้นพลังธาตุนำก็ปรากฏขึ้นบนบาดแผลของหยงเว่ยที่ใช้แร่มรกตปิดเอาไว้เพื่อรักษาร่างของหยงเว่ย นอนในนี้ก็ไม่เลวนะ เสียงของเกียจคร้านดังขึ้นในหัวของหยงเว่ย ก่อนที่มันจะหลับไปทั้งแบบนั้น บางทีเกียจคร้านอาจจะเป็นจิตมารที่ควบคุมได้ง่ายที่สุดหรือเปล่านะ ตอนที่ 277 พบซูหลาน อะไรกันเจ้าอยากจะเดินทางไปอาณาจักรอู้งั้นหรือ จักรพรรดิอาณาจักรชูถามพลางมองชูเฟิงและสหายของมันด้วยท่าที่เป็นห่วงตอนนี้ชูเฟิงไม่มีพลังวิญญาณ รวมถึงสหายของมันบางคนเองก็เป็นคนไร้พลังวิญญาณเช่นกัน โดยชูเฟิงให้เหตุผลว่ามีดที่ซูหลานแทงใส่มันนั้นเป็นพิษร้ายแรง แต่ร่างกายของชูเฟิงไม่ได้ตายทันที มันยังมีสติแม้จะเหมือนตายก็ตาม หลังจากถูกฝังในโลงน้ำแข็งไปหลายวัน มันก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายออกมาจากโรงและพยายามหาความช่วยเหลือจนได้พบกับสหายเหล่านี้ สหายหญิงของชูเฟิงใช้วิชาแพทย์รักษามันจนหาย แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถรักษาพลังวิญญาณของชูเฟิงเอาไว้ได้ ข้าอยากจะไปบอกกับซูหลานว่าข้ายังไม่ตาย ชูเฟิงตอบพลางยิ้มบางๆอัตตาได้รับความทรงจำจากร่างของชูเฟิงทำให้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มากกว่ามารตนอื่นๆทั้งเรื่องที่ชูเฟิงหลงรักซูหลานจนหมดใจและกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกกับนาง รวมทั้งเรื่องที่ซูหลานเป็นน้องสาวของอู่หมิงที่ตอนนี้กลายเป็นองค์จักรพรรดิของอาณาจักรไปแล้ว อ๋อแบบนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ใช้มังกรของข้าเถอะ หลังจากสงครามชิงเมืององค์จักรพรรดิของอาณาจักรชูก็เห็นความสามารถของอสูรบินพวกนี้ และทรงโปรดให้จับมังกรมาเลี้ยงดูหลายตัวเพื่อใช้เดินทางอีกด้วย มังกร ชูเฟิงขมวดคิ้วอย่างงุนงงในความทรงจำของมันไม่เคยมีเรื่องเช่นนี้นี่นา หรือว่าระหว่างสงครามเกิดอะไรขึ้น ใช่มันเร็วมากเลยนะไม่กี่วันก็เดินทางถึงเมืองหลวงของอาณาจักรผู้แล้ว องค์จักรพรรดิยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แม้จะไม่เท่ามังกรที่ไป๋จูเหวินพามาแต่มังกรที่มันให้คนของกลุ่มนักล่าอสูรของอาณาจักรชูไปจับมาเลี้ยงก็เป็นอสูรระดับสูงไม่เลวเลย เช่นนั้นก็ยอดเยี่ยมเลยขอรับ ชูเฟิงก็ยิ้มพลางตามองจักรพรรดิไปยังโรงเลี้ยงมังกร ก่อนจะเดินทางไปพร้อมกับเหล่ามารตนอื่นๆโดยมีผู้คุ้มกันไม่กี่คน ไม่นึกว่าพ่อของเจ้าจะมีของสะดวกเช่นนี้ ราคะยิ้มพลางนั่งไขว่ห้างบนหลังของมังกรอย่างพึงพอใจ ความเร็วระดับนี้ไม่สามารถหาได้จากม้าแน่ๆ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกัน อัตตาส่ายหัวพลางมองพื้นดินของอาณาจักรอู่ที่อยู่เบื้องล่าง แบบนี้แผนการของพวกมันก็เร็วขึ้นมาหลังจากยึดครองอาณาจักรอู่ได้ที่เหลือก็แค่ไล่บุกไปที่ละเมืองเท่านั้น เจ้าพร้อมนะราคะ อัตตาในร่างของชูเฟิงถามพลางมองไปทางหญิงงามคนเดียวในกลุ่ม แน่นอนองค์จักรพรรดิของอาณาจักรอู่ยังไม่ถึงระดับเทียนเซีย นอด้วยซ้อมรับรองว่าข้ารับมือได้อยู่แล้ว ราคะว่าพลางยิ้มกว้าง อยู่ๆไป๋จูเหวินก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาเสียเฉยๆก่อนที่ดวงตาของมันจะเปลี่ยนเป็นสีเงิน ดวงตาสีนี้ไป๋จูเหวินยังไม่สามารถใช้งานได้ด้วยตนเองเช่นเดียวกับดวงตาสีดำที่ทำให้มันเข้าสู่สถานะคลั่งแต่การที่มันเปลี่ยนด้วยตนเองแบบนี้มันหมายความว่าไงกันนะ ไม่เป็นไร ไป๋จูเหวินตอบพลางใช้มือปิดดวงตาของตัวเองเอาไว้อยู่ๆมันก็เห็นภาพแปลกๆมันเป็นภาพของเมืองหลวงแห่งอาณาจักรอยู่แต่ว่าไม่เหมือนเดิม เมืองหลวงดูสวยงามขึ้นมากราวกับกำลังจะมีงานฉลองใหญ่ดวงตาสีเงินทำให้มันเห็นภาพเช่นนี้ทำไมกันหรือแม้แต่เรื่องดีเรื่องดีก็ฉายออกมา นึกว่าจะมีแต่เรื่องร้ายเหมือนตอนเมือง108อสูรเก่าโดนทำลายซะอีก ช่วงนี้อูหมิงมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไป๋จูเหวินถามพลางมองไปทางเมยอหลินพักหลังนี้เทียนเหวินพาเมยอวามาเยี่ยมเมยอหอดินค่อนข้างบ่อย หากมีเรื่องอะไรในเมืองหลวงนางอาจจะได้ยินมา บ้าง ไม่นะเจ้าคะทั้งเทียนเหวินทั้งซูหลานก็ไม่มีท่าทีอะไรแปลกๆเลย เมยอหลินตอบพลางส่ายหน้าช้าๆทุกอย่างในเมืองยังคงปกติดียกเว้นเรื่องมารที่หยงเว่ยกำลังจัดการเท่านั้นแต่หลังจากริษยาบุกมาก็แทบไม่มีอะไรผิดปกติอีกเลย ไป๋จูเหวินเลยปล่อยให้หยงเว่ยจัดการเองอย่างที่มันว่าเอาไว้ ท่านพี่ท่านถามทำไมหรือ เมยอหลินถามพลางมองมาทางไป๋จูเหวินด้วยท่าทีสงสัย อยู่ๆมันก็ถามออกมาไม่ใช่เพราะเพิ่งคิดอะไรได้หรืออย่างไร ไม่หรอกข้าแค่รู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องดีเรื่องดีกระมัง ไป๋จูเหวินว่าพลางหัวเราะออกมา ภาพที่มันเห็นเป็นงานฉลองมันย่อมเป็นเรื่องดีกระมัง ถ้าเป็นเรื่องดีเรื่องดีก็พอมีนะเจ้าคะ เมยอหลินยิ้มพลางหัวเราะเบาๆ จื่อหลานบอกข้าว่าอาณาจักรหลิวส่งองค์หญิงเดินทางมาเข้าพบอี้หมิงบางที่อูหมิงอาจจะถูกใจนางก็ได้นะ เมยอหลินยิ้มพลางนึกเรื่องที่ซูหลานเล่าให้ฟัง เห็นว่าองค์หญิงจากอาณาจักรหลิวเป็นสาวงามเรียบร้อยอ่อนหวาน แถมยังเป็นวิชากระบี่อีกด้วยบางที่อีหมิงอาจจะถูกใจนางก็ได้ นั่นสินะถ้าเป็นแบบนั้นก็คงดี ไป๋จูเหวินว่าพลางยิ้มออกมาอูหมิงแทบไม่เคยสนใจผู้หญิงเลย พวกบุตรสาวของขุนนางหรือเจ้าหญิงต่างแดนก็ไม่เคยสนใจ ได้ข่าวว่าพวกพี่สาวในราชวงศ์ชินของไป๋จูเหวินก็แห้วมาหลายคนแล้วด้วยสิ ช่วงนี้อาณาจักรก็สงบลงแล้วหมิงน่าจะหาความสุขใส่ตัวเองบ้าง เมยอหลินว่าพลางซบไหล่ไป๋จูเหวินเบาๆบางทีอู่หมิงก็ทำงานหนักเกินไป หากมีความรักเสียบ้างก็คงดี อะไรนะองค์ชายชูเฟิงงั้นเหรอ อู่หมิงที่เพิ่งโดนพูดถึงไปหมาดๆพูดด้วยท่าที่ตกตะลึง อยู่ๆทหารก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามารายงานว่าองค์ชายชูเฟิงมาขอเข้าพบ ขอรับเป็นองค์ชายชูเฟิงจริงๆขอรับ ยิ่งทหารยืนยัน อี้หมิงก็ยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ทำไมชูเฟิงที่ควรจะตายไปแล้วถึงกลับมาได้ ให้องค์ชายเข้ามา อู่หมิงตอบพลางนั่งลงช้าๆวันนั้นมันอยู่ในเหตุการณ์เห็นชัดๆว่าชูเฟิงตายไปแล้วจริงๆ ไม่ได้พบกันนานนะขอรับองค์ชาย ไม่สิองค์จักรพรรดิอู่หมิง องค์ชายชูเฟิงพูดพลางเดินเข้ามาในท้องพระโรงอย่างสง่าผ่าเผยไม่ว่าจะมองทางไหนก็เป็นชูเฟิงไม่ผิดเพี้ยน หรือว่ามันจะคืนชีพอขึ้นมาจริงๆ ไม่ได้พบกันนานจริงๆ อี้หมิงตอบพลางมองลุกขึ้นยืนเพื่อเดินไปหาชูเฟิงช้าๆมันไม่ทราบจะพูดอะไรเลยทำไมชูเฟิงงอมาอยู่ที่นี่แล้วมันคืนชีพมาได้อย่างไรแล้วทำไมมันถึงไม่มีพลังวิญญาณแถมสหายของพวกมันยังไม่มีพลังวิญญาณกันหลายคนที่เดียวกันที่มันคืนชีพขึ้นมาเป็นเรื่องแปลกมากหรือว่าจะเกี่ยวของกับมาร องค์จักรพรรดิถวายบังคมเพคะ อยู่ๆเสียงของหญิงสาวนางหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังของชูเฟิงหญิงสาวนางนี้งดงามมากมีเสน่ห์แถมยังน่าหลงไหล ถวายบังคมพระเจ้าข้าเหล่ามารด้านหลังต่างคุกเข่าลงกับพื้นเพียงแต่อี้หมิงไม่มีท่าที่จะตอบรับเลยเสียงของราคะเมื่อครู่ยังสะท้อนอยู่ในหัวของอู่หมิงแถมมันยังเอาแต่จ้องนางตาค้างอีกต่างหาก องค์จักรพรรดิข้าน้อยมีนามว่าเฟิงมีเพคะได้ยินเรื่องของท่านมามากมายวันนี้ได้พบตัวจริงนับว่าเป็นเกียรติอย่างมากเพคะเพียงได้ยินเสียงของเฟิงมีความสงสัยในหัวของหมิงก็หายไปทันที่ราวกับต้องมน ยินดีที่ได้พบแม่นางอูหมิงตอบด้วยท่าทีแปลกๆอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนแต่คนในห้องต่างไม่มีใครแปลกใจเลยเพียงได้เห็นด้านข้างก็เข้าใจได้ทันทีว่าเฟิงมีนั้นงดงามแต่เหนือกว่าความงดงามนางยังแผ่ความรู้สึกประหลาดออกมาจากกลางราวกับจะทำให้คนรอบข้างเคลิ้มตามไม่มีผิด องค์จักรพรรดิข้าอยากจะขอพบซูหลานได้หรือไม่ได้ยินที่ชูเฟิงถามอี้หมิงก็พยักหน้าช้าๆได้สิทหารตามตัวซูหลานมาที่นี่หมิงตอบออกมาแต่สายตายังคงจ้องมองเฟิงมีไม่วางตายิ่งเห็นนางหัวเราะหมิงก็ยิ่งใจสั่นไหวความรู้สึกเช่นนี้มันอะไรกันทำไมมันไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากทหารตามตัวอู่ซูหลานมานางก็มีท่าที่ตกตะลึงไม่ต่างจากหมิงตอนแรก แถมนางยังร้องไห้ออกมาอีกต่างหาก แต่หลังจากชูเฟิงเล่าเรื่องที่มันแต่งขึ้นมาพวกหมิงก็เข้าใจและเชื่อในทันทีโดยไร้ข้อสงสัยทำให้เหล่ามันยิ้มให้กันอย่างพึงพอใจ ความจริงแล้วการมาพบซูหลานไม่ใช่แผนจริงๆของอัตตาเสียด้วยซ้ำแต่แผนของมันคือการพาราคมาพบกับอู่หมิงต่างหาก องค์จักรพรรดิเพคะ หลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดซูหลานก็พาชูเฟิงไปเดินเล่นเพื่อสอบถามเรื่องราวส่วนอื่นๆทำให้ในท้องพระโรงเหลือเพียงมารตนอื่นๆเท่านั้น แน่นอนว่าราคะยังคงอยู่กับอู่หมิงไม่ไปไหน ข้าได้ข่าวมาว่าสวนในตำหนักงดงามมากทีเดียว หากท่านไม่ว่าข้าจะขอไปเดินชมได้หรือไม่เจ้าคะ ราคาหรือเฟิงมีถามพลางยิ้มหวาน หากเจ้าอยากเดินชมละก็ให้คนพาไป อูหมิงพูดพลางส่ายหน้าช้าๆ ไม่สิ ข้าพาเจ้าไปเองก็แล้วกัน อูหมิงว่าพลางลุกขึ้นยืนความจริงหลังจากนี้มันต้องประชุมงานอีก แต่พวกขุนนางเห็นอี้หมิงมีท่าที่สนใจสาวงามนางนี้พวกมันก็ไม่ห้ามแต่อย่างไร พวกเจ้าเป็นคนในเมืองทางเหนือของอาณาจักรชองั้นหรือ อูหมิงถามระหว่างพาเฟิงมีมาเดินเล่นในสวน ส่วนมารตนอื่นๆก็ให้ทหารดูแลพาไปในที่ที่มันอยากไป ใช่เพคะเพราะความช่วยเหลือของอาณาจักรอู่แท้ๆพวกเราเลยยังรอดชีวิตกันได้ เฟิงมีว่าพลางยิ้มอย่างมีความสุข ท่าที่ของนางนั้นแม้จะธรรมดาแต่กลับทำเอาบรรยากาศรอบๆสว่างสดใสขึ้นมาเสียอย่างนั้น ไม่เป็นไรหรอก อู่หมิงส่ายหน้าพลางยิ้มเงื่อนเงื่อนเรื่องนี้เป็นข้อตกลงระหว่างอาณาจักรผู้และอาณาจักรชูอยู่แล้วจะยกให้เป็นความดีความชอบของมันก็คงไม่สามารถยืดออกลับได้ แต่วันนี้ท่านดูเพลียๆนะเจ้าคะ มีเรื่องอะไรงั้นหรือ เฟิงมีถามพลางเดินไปที่ศาลาริมน้ำ มีเรื่องนิดหน่อยแต่คงไม่เป็นไรหรอก อู่หมิงตอบเสียงเบาก่อนจะเดินมานั่งที่ศาลาริมน้ำข้างๆเฟิงมี เห็นนางนั่งมองสบัวเช่นนี้ก็ดูงดงามไปอีกแบบ ท่านเล่าให้ข้าฟังได้นะเจ้าคะอย่างไรข้าก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเอาความลับบ้านเมืองไปทำอะไรไม่ได้หรอก เฟิงมีว่าพลางหัวเราะออกมาน้อยๆ ก่อนหน้านี้มีมารบุกเข้ามาในเมือง108อสูรมันโดนสังหารไปแล้วก็จริง แต่ข้าก็ยังกังวลอยู่ ได้ยินที่อู่หมิงพูด จิตสังหารของราคะก็โผล่ออกมาครู่หนึ่งมิน่าเล่าริษยาถึงไม่กลับมา นั่นทำเสียแผนจริงๆโชคดีที่พลังของราคะช่วยให้หมิงสิ้นสงสัยได้เลยไม่ระแวงว่าพวกมันเป็นมาร แต่เจ้าคงไม่ใช่มารหรอกเพราะเจ้ามีพลังวิญญาณนี้นะ อู่หมิงยิ้มพลางมองไปทางเฟิงไม่ทราบทำไมมันถึงเล่าเรื่องมารออกไปได้ทั้งๆที่ควรบิดเป็นความลับแท้ๆแม้เฟิงมีจะบอกว่านางเป็นคนธรรมดาแต่นางก็มีพลังวิญญาณสูงไม่น้อยเลย บางที่อาจจะอยู่ระดับเทียนเซียนเลยก็ได้คนอย่างนางทำไมถึงเป็นชาวบ้านธรรมดานะ